ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักทั้งคืนนะครับ ผลปรากฏว่านั่งร้านพังเลยนะครับนี่ครับ นั่งร้านพังเลยครับ ก็เลยทำให้ได้เห็นองค์พญานาคได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้ ลมพัดแรงมากเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหมอกนะครับ หมอกขึ้น หมอกจากไอฝนนะครับ ขึ้นอย่างสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ตอนนี้ องค์พญานาคเห็นอย่างชัดเจนและสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ อาจารย์เตา มาดู ตัวนี้ก็ยังปกตินะครับ ที่ องค์ปู่นะครับ ที่ โดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ
มาดูมาเยี่ยมชมก็
เห็นเนาะ
คลายความคิดถึงตอนนี้น้ำรู้สึกน้ำ เติมเข้ามาเต็มเยอะเลยนะครับ
ไปดูที่บริเวณห้วยนะครับลอง ดูบริเวณห้วย โอ้น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มห้วยเลยนะครับ ตอนนี้ เสียงกบเขียดร้องกันระงมเลยนะครับ ตอนนี้
ดูร่องรอยน้ำซัดไหลเมื่อคืนเนาะ น้ำที่ไหลเมื่อคืนเยอะไหมครับ
นี่ครับด้านหลังภูเขานี่โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
เนาะ
เป็นหมอก
เมื่อคืนน้ำซัดไหลแรงมากเลยนะเห็นไหมร่องรอยที่น้ำ
ไอฝน ใช่ครับใช่ นี่ฮะ
ร่องรอยที่น้ำพัดเมื่อคืน
รอยของน้ำนะครับรอยน้ำที่
แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะฮะ
น้ำมันซัดนะครับเนี่ย
เมื่อคืนน้ำมันเป็นน้ำป่าที่ไหลลงจากภูเขามันก็เลยซัดแรงนะครับ
นี่เพราะว่านี่ไอ สังเกตได้จาก
จะร่องหญ้าต้นหญ้าล้มระเนระนาดนะครับ
ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้ามันล้มลง
ครับ
นะครับ
แต่ตรงนี้ดีนะก็มีหญ้าแฝกปลูกไว้กันดินหน้าดินไม่ให้ ฟังนะครับ
แต่ส่วนด้านนี้จะมีหญ้าแฝกเนาะ
ครับ
ทางด้านเรา อันนี้ปลูกหญ้าแฝกกันไว้ ดินก็จะไม่ถล่มนะครับ นี่ครับภูมิปัญญา จาก ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ที่มีการปลูกต้นแฝกต้นหญ้าแฝก ช่วย ป้องกันคันดินไม่ให้ดินมันทรุดนะครับ ไม่ให้ดินมัน ก็เรียกว่าไม่ให้ดินมันสไลด์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้าในวันนี้นะครับช่วงเช้าบรรยากาศวันนี้ เมฆหมอกก็ยัง ปกคลุมอยู่นะครับ เมฆฝนก็ยังครึ้มอยู่ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับตอนนี้
เยอะเมื่อวานนี้ก็ตกแรงแล้ววันนี้ ก็ตกแรงแล้วน้ำมันพา ต้นมันสำปะหลังสัก ของเกษตรกรน่ะ มันเสียหายเขาก็บ่นไม่รู้ทางเจ้าหน้าที่จะมีอะไรช่วยเขาไหมปีนี้เนี่ย บ้าไปก็ได้แต่โอ้รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอถึงกับ มาดูที่คอขององค์หลวงปู่ก็หลุดร่วงลงมาหลุดถอยลงมาเลยนะครับผม ทำไมที่รุนแรงแบบนี้โอ้ มาปีนี้ถือว่า ฝนตกหนักนะครับแล้วก็ฝนตกแรงมาก
นี่ครับสภาพ บรรยากาศทั่วไปนะครับ บริเวณ บ้านของลุงพลครับบริเวณหน้าตลาดน้อยนะครับหน้าตลาดน้อย บ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้ผมจะกำลังจะเดินไปที่ บริเวณ
แป้งที่ไหนก็ทำจากโปรตีนนั้น โปรตีนนี่แหละมัน นี่กว่าเนื้อหมูเด้อ
ครับผมพามาดูที่บริเวณ ตรงไอ้ เขาเรียกว่าฝายกันน้ำนะครับฝายกั้นน้ำนะครับ ฝายกั้นน้ำ ตอนนี้น้ำก็ล้นฝายขึ้นไปด้าน หลังของบ้านของลุงแล้วนะครับตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้จะคือเจ้ากอลัมนะครับเพื่อนนิกกี้นะครับลงไปเล่นน้ำแล้วนะครับ กอลัมกอลัม จุ๊บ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  นี่ครับ น้ำอืดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนี่ยให้ดูมุมอีกมุมด้านหนึ่งขององค์พญานาคนะครับ เนี่ยผมกำลังพามาดูตรงบริเวณห้วย บุงนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าห้วยบุง คลองที่อยู่หลัง องค์พญานาคปาริจิตนะครับนาคานะครับ นี่ก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ นี่ครับบริเวณ ภูเขานะครับ เมฆหมอกปกคลุมอย่าง สวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ